สวัสดีครับ ก็มารับชมพระนะครับกับผมครับ เก่งพรพ่อโสธรนะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเรามาคุยกันนะครับ มาแนะนำกันนะครับ ในเรื่องที่ว่านะครับ หลวงปู่หลวงปู่ทวดนะครับ ต่างวัดที่น่าใช้นะครับ ที่น่าใช้นะครับ ก็พอดี ผมเพิ่งได้มานะครับสององค์นะครับ สององค์นี้นะครับ ก็เลย นึกขึ้นได้นะครับว่า เรามีก็เลยมาทำแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดต่างวัดที่น่าใช้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมี คือมีหลายรุ่นนะครับ ต่างวัดนะครับที่น่าใช้นะครับ ที่ทันหลวงปู่ทิมสร้างนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ แต่ เผอิญที่ผมมีไว้ใช้อ่ะมีเก็บมีไว้ใช้มีแค่นี้นะครับ ก็เลยมีแค่สี่รุ่นนี้นะครับ ก็เลยมาขอมาแนะนำแค่สี่รุ่นนะกันนะครับ จะได้สองเนื้อหา ของพระแท้คร่าวๆกันด้วยนะครับ ว่าเป็นเนื้อหาประมาณไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไปหาเป็นเป็นข้อมูลนะครับ ในการ ถ้าเจอครับ ไปหาพระอะไรอย่างนี้นะครับ แต่พระพวกนี้นะครับ คือประวัติการสร้างอะไรคือแบบถ้าทำแบบเจาะลึกพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ประวัติการสร้าง พิธีต่างๆ เนื้อหามวลสารนะครับ มี ผมมีทำแยกไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองไปไล่หาดูในคลิปก่อนๆนะครับ มีทุกรุ่นแล้วครับ วันนี้มาทำรวมกันนะครับ ก็ คือหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ ถ้าเรา คุณเล่นพระนะครับ คือสำหรับผมนะ ผมพูดถึงผมดีกว่า ถ้าเราจะเล่นหาซื้อขายนะครับ เราก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เล่นรุ่นที่มีราคา หรือเล่นที่รุ่นที่ซื้อหาขายได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ถ้ารุ่นที่เราจะเอาไว้ใช้นะครับสำหรับผมผมจะเล่นรุ่น ผมจะเอารุ่นที่หลวงปู่ทิม วัดช้างให้นะครับ ท่านท่านเสกนะครับ ท่านสร้างท่านช่วยสร้างท่านท่านเสกนะครับ เพราะเหมือนในความคิดผมก็คือคือหลวงปู่ทิมอ่ะท่านเป็นเจ้าตำรับก็คือหลวงปู่ทวดอ่ะท่านก่อเกิดมาในนิมิตของหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ครับ ท่านเป็นคน สร้างตำนานนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็เลยจะเล่นรุ่นที่ จะเล่นรุ่นที่ ท่านสร้างท่านเสกนะครับ คือท่านเสกท่านทรงหลวงปู่ทวดเสกนะครับ ผมจะ ใช้ประมาณนั้นนะครับ ที่ที่ติดตัวนะครับ แต่ถ้าเล่นก็ เล่นหาซื้อขายก็แล้วแต่ครับ เล่นไหนรุ่นไหนฮิตรุ่นไหนเขาปั่นรุ่นไหนเขาดันก็เล่นตามเขาไปผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่รุ่นใช้จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าเราเลือกได้นะครับ เลือกได้หรือว่าพอมีวาสนาจังหวะผมดีๆอย่างเงี้ย ผมก็ ชอบเนื้อว่านครับ ผมชอบเนื้อว่านคือว่านร้อยแปด เพราะว่าร้อยแปดเนี่ย เขาจะมีประสบการณ์กันตั้งแต่สมัยปีเก้าเจ็ดนะครับที่ ที่ตอนที่ท่านจะสร้างปีเก้าเจ็ดท่านเหมือนให้ชาวบ้านเขาช่วยครับ ช่วยหาว่านร้อยแปดก็คือหลังมันจะเป็นเขาเป็นเขาที่มีงูชุกชุมมากนะครับ ก็คือไม่มีใครที่โดนงูกัดเลยนะครับด้วยความที่ว่านร้อยแปดนี่นะครับ คือถือแบกถุงว่านกันนะครับแบกถุงว่านกันแล้วแบบ คือว่านพวกนี้เขามีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ของทนสิทธิ์นะครับก็เพื่อนๆพี่อาจจะทราบว่าผม ผมจะชอบเครื่องรางเป็นพิเศษนะครับจะชอบของที่มีฤทธิ์ในตัวนะครับก็คือว่านเนี่ยมีฤทธิ์ในตัวอยู่แล้ว ก็คือได้การเสกได้อะไรด้วยก็คือสุดยอดครับ สุดยอดแน่นอนนะครับในความเห็นผมนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องของเรานะครับ ก็จะมีสี่รุ่นนะครับที่ผมมา แนะนำเพื่อนๆพี่วันนี้นะครับก็ รุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ทวดวัดม่วงครับ กรุงเทพนะครับปีสองห้าศูนย์ห้านะครับนี่ครับ นี่นะครับ เนื้อหาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยว ลงกล้องนิดนึงนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ เนื้อหาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ดูคราบไข่นะครับ นี่ครับปู่ทวดวัดม่วงนะครับและหน้าท่านจะเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับ ถ้าอยากดูแบบเจาะลึกพิธีการวิธีอะไรกันสร้างก็ไปหาไล่ดูคลิปกันก่อนหน้านี้นะครับผมมีทำไว้อยู่นะครับทั้งทั้งสี่รุ่นนะครับ คือสององค์นี้องค์นี้ผมได้มาใหม่นะครับสององค์นี่ครับ ปู่ทวดวัดม่วงนะครับ องค์แรกนะครับ องค์ที่สองครับ หลวงปู่ทวดนวลนะครับวัดตุยงนะครับปัตตานีปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับนี่ครับเนื้อหาว่านี้นะครับ จะเป็นคราบไข่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่สังเกตไหมครับนี่ครับจะเป็นไข่ว่านนะครับนี่ครับ นี่ครับ เนื้อหาประมาณนี้นะครับนี่ครับ เนื้อว่านพวกนี้เขาจะมีธรรมชาติของคราบไข่นะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่นะครับอันนี้ปีศูนย์ห้านะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นดินกากยายักษ์นะครับ เป็นส่วนผสมหลักนะครับผสมกับว่านนะครับนี่ครับ นี่ มาองค์สามนะครับหลวงปู่ทวด วัดเอี่ยมวรนุชนะครับปีสองห้าศูนย์หกนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่ เนื้อหาเก่าจริงนะครับแล้วก็วัดเอี่ยมวรนุชนะครับจะเป็นเหมือน เลขหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับวัดเอี่ยมวรนุชนะครับ นี่ครับ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่สี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดบางวัดบางนอนนะครับระนองปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ เพื่อนพี่ดูกราฟไขว่านนะครับนี่ครับ นี่ครับ อุ้ย แป้งแบบนึงนะครับ ไม่เห็น นี่นะครับไข่ว่านนะครับ ก็บางทีนะครับเรา ก็คือปีเก้าเจ็ดเนี่ย ก็คือมันเป็นตำนานนะครับผมว่าเป็นพระในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ด แล้วคือ อันนี้เราก็มาดูเนื้อว่านกันนะครับนี่ครับเราคูคือนะครับ อันนี้องค์นี้ปีศูนย์ห้านะครับ สององค์นี้ปีศูนย์ห้านะครับ เพื่อนๆก็ต้องก็แบบคิดภาพตามมาแล้วกันครับปีศูนย์ห้าขนาดนี้แล้วปีเก้าเจ็ดอ่ะ คือขึ้นไปอีกแค่แปดปีครับ เนาะ เนื้อหาจะเป็นประมาณไหนนะครับเราจินตนาการได้นะครับ นะครับคือเห็นไหมครับเพื่อนพี่ นี่ครับ นี่ครับความแห้งความอะไรของว่านนะครับ เพื่อนๆพี่เห็นคราบขาวเยอะไหมครับ เนี่ย แต่ของสนามเนี่ยคราบขาวเยอะมากครับไม่รู้มาจากไหน นี่ครับ มีพองามมีได้นะครับแต่มีเยอะน่ากลัวนะครับ เนี่ย ปีศูนย์ห้าครับ ก็คือเก้าเจ็ดอ่ะเก่ากว่านี้แค่แปดปีนะครับแปดปีนะครับจะต้องเป็นประมาณไหนเราจินตนาการได้นะครับ เหมือนเราไล่ลำดับความเก่านะครับจากของที่เราเห็นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนเราจะไล่ลำดับเราต้องดู พระที่เรามาไล่ลำดับต้องดูแท้ด้วยนะครับเพื่อนพี่ ยิ่งจะแบบถ้าเอาเกมาไล่ลำดับอ่ะจะเป็นแบบ เหมือนตากลับคูณสองนะครับตากลับคูณสอง นี่นะครับ นี่ นี่ครับดูข้างหลังครับ ก็พอดีหายไปหลายวันนะครับพอดีไปฉีดวัคซีนเข็มสามนะครับ ของโมเดอร์นานะครับเข็มแรกเข็มหนึ่งเข็มสองโดนซิโนฟาร์มไป เชื้อตายเนาะมาโดนโมเดอร์นาไปโอ้โหไข้แตก ไข้แตกสองวันนะสองวันครับ นี่เพิ่งจะดีขึ้นนะครับ เพิ่งจะดีขึ้น นี่นะครับ นี่ครับก็เราจินตนาการได้นะครับของนะเราเห็นกระตานะครับนี่ครับ เนี่ยศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้า เนื้อว่านอันนี้จะเป็น จากที่ภาพนะครับ องค์ดำนี้ก็คือ จะแก่ดินกากยายักษ์ครับองค์นี้ตรงนี้จะแก่ว่านนะครับ คือปีเก้าเจ็ดอ่ะ เนาะพระมี มีหลายโซนครับจะเป็นโซนเนื้อประมาณนี้ครับแก่ดินกากยายักษ์กับแก่ว่านครับ เพราะพระปีเก้าเจ็ดอ่ะ ประวัตินะครับ ท่านตั้งใจจะสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับให้เข้ากับพระธรรมขันธ์นะครับแต่ด้วย เวลาที่เร่งรีบนะครับแล้วก็มวลสารที่ขาดที่ไม่พอนะครับคือสร้างไม่ถึงนะครับสร้างไม่ถึงครับ สร้างได้ไม่ครบนะครับ สร้างได้ไม่ครบที่ผมจำได้น่าจะหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นองค์เองเองเองนะครับ ก็เลยจะมีเนี่ยเนี่ยจะออกโซนเนี้ยเนื้อแก่ยักษ์แก่ดินกากยายักษ์นะครับหรือไม่ก็อันนี้จะแกะว่านก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่จะเจอสภาพไหนนะครับ แต่เราดู เป็นองค์ครูเนื้อครูได้ครับนะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ